หมอ
หมอโรงพยาบาลสระแก้วนี่ละลูกก็เลยพาไปกรุงเทพสองสามมื้อ
นั่น
เส้นยึดเหรอครับ
เส้นยืด นั่น
แต่เวลา
เยอะ
นั่น
แม่เขานั่งเขาจะเจ็บ
เนี่ยเจ็บดิ
เออ นอนหงายก็เจ็บ
เออเดี๋ยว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  บ่แตก
มาแต่
ข้อยก็ค้ำ
เขาว่ามันพลิกมันแตกดิหมอไอ้เอ็กซเรย์อ่ะ
หมอโรงพยาบาลสระแก้วละ ไปให้น้ำเกลืออยู่พัก
เขาเลยให้ใส่ผ้าพันไว้แต่ก็ยังไม่หายเดือนกว่าละ
โอ้โอ้ยปล่อยไปนานพอเดี๋ยวก็หาย
ก็ข้อยไปกรุงเทพว่าแต่เจ็บ
เนี่ยเห็นปะ
เออเออ
เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ็บมาทางนี้แล้วเนี่ย
เนี่ย
มันเจ็บมาทางนี้มันเดินบ่ได้
บ่เป็นหยังนั่น เดี๋ยวมันก็เดินได้ เป่าแล้วก็ เอาน้ำมนต์ไปใส่แล้วก็เดินได้
มันบ่แตกหมอว่ากระดูกหักว่าซั่นข้อยก็ย้านตายซั้นเนาะ
บ่เป็นหยังอ่ะ ขัดบ่เนี่ย
ขาทางนี้ละ
เออนี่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 
ข้อยก็ย่างสิบ่ได้
เออ
ข้อยว่าแต่ข้อยสิย่างบ่ได้ดอกหมอโรงพยาบาลสระแก้วนี่ละข้อยก็ได้ลักหนีมาเนี่ย
เหนียวโพดเว้ย เปิดข้าว
ปล่อยไปเฮ็ดแล้ว
นี่
ว่างได้แยก ว่ามันคนใบอะ
นี่ อืม ไอ้บวชก็เลยว่าโอ้ยเจ้าก็ไปเป่าขาหักเที่ยหนึ่งแล้วเจ้าก็ขี่บ่ได้เนาะแม่ใหญ่แม่พี่ว่าซั่น พาไปกรุงเทพไปเลย
บอกว่ากระท่อมมันจะเข้าไปใน ไก่อยู่นี่
เด็กประเภทเด็กเพื่อน เด็กคน
เห็นบ่ มันที่มันที่นั่นบ่
เออ จกกระจกบ่ถือ
บ่ถึงแล้วคนเฮ็ดบ่เป็น
บ่รู้ว่ามันเป็นหม้องใด
คนเฮ็ดเป็นมันจะ ว่า
อืม
บัดเวลาขาเวลานั้นเพิ่นย่างสิบ่ได้ ว่าแต่สิย่างบ่ได้เนี่ย ล้มมันก็ล้มดากกระแทกเนาะ
เอ
หัว้บ่ถูกหยังเนาะ
ยไก่ตัวเล็กก็กบบ่หักล่ะผู้เฒ่า
เออข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะคันแม่นเลาประกบหักย่างบ่ได้เลยเดะนี่อยู่ในใจ
<laughs> อ่า
อือหาย
ย่างได้
เออ เดี๋ยวบ่หายเดี๋ยวมาเป่าตามมื้อแลง
เดี๋ยว มันยึดไปเบิด
อ๋อยึดไปหมดเลย
เออ เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่ใหญ่
อืม
เนี่ยเห็นบ่เจ็บบ่
เออ บอก เจ้าของก็เป็นหมอนวดบีบอยู่หั้นบ่เซา
แม่งแหละ เจ็บบ่เนี่ย
อือฮึ
เออเจ็บไว้เจ็บเด้อเจ็บจังซี่ซื่อเนี่ย เนี่ย พูดอะเส้นมันยืดเบิด พูดอะ
อืม
มันคอดแล้วพูดอะ ลมมันโดนแล้วตั้งเดือนเป็นเดือนพูดอะ
เกือบเดือนแล้วเด้
เฮ้ยเป็นรอย
ก็โดนหมดเสียงานร่วม
นอนแล้วเดินนานแล้วจ้ะพอดีอยู่เข้าอยู่โรงพยาบาลแล้วหนูก็เลยพารับไปอยู่กรุงเทพ
พูดอะ
ไม่มีคนดูหนูก็เลยไปอยู่กรุงเทพให้นอนอย่างเดียวเลย ห้ามลุก
แม่นแล้ว
ลุกลุกก็ลุกย่างก็ย่างบ่ได้เดะคันลุกย่างน่ะ
หนูฮะ
วันนี้ก็เดินได้
คันย่างก็ขัดเลย
ก็เดินได้นี่ว่า
เออ มันย่างบ่ได้นี่ล่ะมันย่างแล้วมันขัด
ไปได้เดี๋ยวนี้บ่เนี่ยไปหารถ
มันสิล้มมันย่างมันก็สิล้มนะ
ฮะ ขึ้นรถก็สิไปได้เดี๋ยวนี้
บ่หาย หนูก็เคยมาเป่าตาผู้หนึ่งแหละอีเบือนมันด่าแม่นคันอีเบือนบ่ด่าอยู่ไสแม่ใหญ่ปิ๊ก กูอยู่กรุงเทพเด้อเนาะกูหกล้มเนาะลูกก็มากรุงเทพ เอ้าเจ้าเคยเป่ากับตาเหลียอยู่อั่นโนนสง่าหายเจ้าคือบ่ไปว่าซั้นดอกก็เลยบังคับให้เขามาส่งนี่ล่ะ แต่ก็ร้อนเดะร้อนเทิงท้องพี้ท้องหน้าพี้ร้อนวึบๆทุกคืนเลยเนาะร้อนเป็นไฟนี่เดะ
ว่าก็เบิดนั่นแหล้วเนาะ
หน้าท้องนี่ร้อนว่าซั้นเอาน้ำมาแปะไว้ซื่อซื่อ
หายนั่ง
นั่ง
นั่งวันนี้ก็นั่งคล่องดอก
สามวันนะจ๊ะ
นั่นคล่องบ่
ต้องมาเป่าสามมื้อเลย
เอาไอ้สองมือเอาน้ำมนต์ไปกินมันขี่ข้านมา ขี่เกียดมาแต่มันเป็นอย่างไร
โอ้ย มัน
เตี้ย
ข่อยอยากเซาเนาะข่อยก็เคยมาเป่าอยู่เที่ย
ขนาดเคยนั่นล่ะ
อืมจำหม้องบ่ได้เนาะ
เฮ้ย แปดสิบแล้วอายุอ่ะ
อืม
นั่น
หกสิบกว่า
บ่เสีย
หกสิบแปด ปีเนี้ย
แล้วข่อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ยังเป็นลุงอยู่เนาะ
ย่างหก หกสิบแปดย่างหกสิบเก้า
<laughs>
เกิดปีชวดสองสี่เก้าหนึ่งเนาะ
ตาจอคุณทวดโอ้หลายปีเกินห่างกันกัน
อืม
พร้อมแค่นั้นละ
เกิดปีชวดสองสี่เก้าหนึ่ง
นั่นพร้อมกัน
แต่เพิ่นไปลงเก้าสองพร้อมน้องเป็นฝาแฝดคือ คนละปีเนาะหัวปีท้ายปีต้นกว่าก็ออก
แค่นั้นก็คือกันหกกว่า
ข่อยมันเก้าสี่ อืม หกสิบ
เห็นบ่พูด
หกสิบแปดย่างหกสิบเก้า
พูดอ่ะเห็นบ่น่ะพูดอ่ะ ลงหัวใส หืม เป็นไหน เห็นบ่ดึงดึงลงไปเอวบ่ ดึงลงเอวบ่ ดึงไปทางไหน
หลัง
ทางหลังกันล่ะเอวทาง
ของฮ้อนกันไปบางที่
อามันก็ลงไปนี่แหละเนี่ยเนี่ยเส้นมันตึงยืดหมดแล้วเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเอาทั้งสองเลยดิ ตึงเลย อืม นี่ลงสีคือเห่าแต่นอกวัน เมืองแขน
ปล่อยไปลงเดี๋ยว
ยืดไปเบิดได้ผู้ใด
เดี๋ยว
ก็หนูให้นอนอยู่บ้านอย่างเดียวเดือนหนึ่งอะ
นอนอยู่บ้านเดียว
โอ้ ยมันนอน
ไม่ได้ให้ลุก
กกอยู่นี่อย่างพอปั่นไก่ฝัก
เอาให้ข่อยรับข่อยไปกรุงเทพเนาะ ข่อยไปอยู่โรงพยาบาลข่อยก็นึกว่าสิกลับไปบ้านข่อยนึกชื่อจั่งใดข่อยก็นึกบ่ออกอยู่บ่อนใดเนาะนึกบ่ออก
โอ้ยนึกเห็นว่าจะเหลือเหรอที
เอออีเบือนนั่นน่ะโทร ถามแม่ยายปิงเจ้าอยู่ไสน่ะกูอยู่กรุงเทพเจ้าไปหยังเอ้าก็กูเขาล้มเด้กูอั่นพาโต๊ะพาล้มนั่นเด้ข้อยว่าจั่งซี้ฮ้วยเจ้าเคยเป่านำพ่อใหญ่เหลือหายเจ้าคือบ่มาว่าซั่นข่อยก็เลยอ้อนเข้ามาข่อยก็เลยนึกได้
อืมหนัง
ว่าเจ้าขาหักเจ้าก็เอาเจ้าก็ยังขี่ได้อยู่ติข้อยก็ขี่ข้อยก็ขี่พาหลานรถล้ม
โอ้ยมันสั่นใจก็เป็น
อ่าข้อยก็ยังจื่อได้อยู่ว่าอยู่นี่ล่ะข้อยหั้งลืมลืมลืมหม้องลืม
ที่สาวก็เป็น
ลืมมอง เป่าซ้ำ
มันโดนเนาะอืมตั้งแต่
บอกว่าเถียงนะพวกคอปคอ
หลานก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนาะก็ลืมแล้วมั้งตั้งแต่หลานน้อยน้อยพู้นสามคนน่ะขี่ซ้อนไปน่ะไปล้มอยู่อั่น หน้าบ้านยายมีน่ะ
นั่นแหละบอกอยู่ดอก
อืม
ไอ้